คลิปเสียงการจูนจิตที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ขอเพียงคุณฟังทุกเช้าและทุกค่ำติดต่อกัน28วันจะเกิดสิ่งปฏิหารและความมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณสิ่งดีๆกำลังมาทางคุณสิ่งดีๆ กำลังมาทางคุณสิ่งดีๆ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 กำลังมาทางคุณ สิ่งดีๆกำลังมาทางคุณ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 สิ่งดีๆกำลังมาทางคุณสิ่งดีๆกำลังมาทางคุณสิ albums, ่งดีๆกำลังมาทางคุณสิ่งดีๆกำลังมาทางคุณสิ่งดีๆกำลังมาทางคุณ สิ war, ่งดีๆกำลังมาทางคุณสิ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 ่งดีๆกำลังมาทางคุณ สิ่งดีๆกำลังมาทางคุณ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  สิ่งดีๆกำลังมาทาง umas, ค, 5, คุณสิ่งดีๆกำลังมาทาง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 คุณ สิ่งดีๆ ir, กำลังมาทางคุณสิ่งดีๆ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 กำลังมาทางคุณ สิ่งดีๆกำลังมาทางคุณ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 สิ่งดีๆกำลัง,งมาทางคุณสิ่งดีๆกำลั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 งมาทางคุณ สิ่งดีๆกำลังมาทางคุณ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 สิ่งดีๆกำลังมาทางคุณสุดยอดมากคุณได้จดจ่อจิตใจอยู่กับความคิดหนึ่งเดียวอาจารย์ขอไวพรให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณในเร็ววัน